ท่าทางเราจะต้องอยู่บนนี้ไปก่อนนะพี่ฝนนะ
ข้างล่างนั้นมีแต่ซอมบี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวก่อน พี่เอกมองเห็นคนคุ้นเคยอยู่ข้างล่างด้วยพี่ฝน
นั่นไงคุณซอมบี้ นั่นข้างล่างนั้นดูเหมือนกับว่า บ้านหลังนั้นน่าจะมีปัญหานะ
บ้านหลังนั้น เมื่อกี้เพิ่งมีคนวิ่งเข้าไปนะ
เราจะต้องรีบไปช่วยเขา
เราไปช่วยไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่ากำลังจะเช้าแล้ว
นี่ไงพี่ฝนกำลังลงมาพอดี เร็วเข้า รีบไปช่วยเขาก่อน
แต่ว่าเราลงไปอ่ะ อันตรายนะพี่ฝน
ไม่เป็นไร เราจะต้องช่วยเพื่อนเราก่อน อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ อยู่นี่
บ้านหลังนั้นอยู่ไหนอะ
อยู่ฝั่งนี้ไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน หลงทาง
ลงทางอะไรมาตรงกลางหมู่บ้านก่อน
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
จะดีเหรอ
ไปช่วยเขาก่อน
เราไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่ไง
อยู่ข้างหลังพี่เอกเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปทางขวา พี่เอกก็ไปทางซ้าย
มาแล้วดูเหมือนกับว่าที่นี่น่าจะเกิดปัญหาใหญ่แล้วล่ะ
แย่แล้ว แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
แย่แล้ว พี่เอกเหลือพลังแค่ขีดเดียว
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ฝนจัดการให้เอง
ทำไงดี
ตอนนี้สว่างพอดี เช้าแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเขายังยืนกันอยู่ได้ยังไงอะนะ
เกิดอะไรขึ้นนะด้านในมีใครอยู่อย่างนั้นเหรอ
เขายังยืนอยู่เลยพี่ฝน
นี่ไงนี่ไงเขาตามมาแล้ว
อ๋อ นั่นไง เขาโดนแสงแดดเผาแล้ว
เราจะต้องรีบจัดการเขานะ
เรียบร้อยแล้ว
สำเร็จ
แต่ก่อนอื่นเลยนะ พี่เอกก็ต้องหาพลังงานให้กับร่างกายของตัวเองก่อนนะ
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าคะ
มีใครอยู่หรือเปล่าครับ อ้าว นี่ไงเขานอนอยู่เนี่ยพี่ฝน
จริงด้วย หรือว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
เขาตื่นไปแล้ว
ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยผมเมื่อกี้นี้ถ้าไม่ได้พวกคุณแล้วก็มีหวังซอมบี้จะต้องเข้ามาจัดการผมอย่างแน่นอนเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ จะว่าไปแล้วที่นี่ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย
จริงด้วยมาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
เจออะไรอ่ะ
นี่ไงเจอบีทรูท
ยืมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไปถามเขาก่อนดีไหมอ่ะ
คนไหนเนี่ย
คนนี้คนนี้
ไหนอ่ะ
คุณคนนี้ไง
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือว่าพวกเราอยากจะถามนิดนึงได้ไหมครับ ขอยืมบีทรูทสักหนึ่งหัวได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับเมื่อกี้ผู้ช่วยชีวิตของผมนี่ก็คือพวกคุณใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
ไม่มีปัญหาเลยครับบีทรูทเนี่ยผมปลูกไว้เองเพราะฉะนั้นเพื่อทดแทนพระคุณที่คุณช่วยผมไว้ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ถ้าอย่างนั้นผมขอบีทรูทไปหนึ่งหัวนะครับ
เขาใจดีจังเลยนะ
พี่เอกได้บีทรูทมาสองหัวพี่ฝน
แบบนี้เราก็สามารถปลูกผักผลไม้ได้แล้ว
งั้นคืนบีทรูทลงไปตรงนี้หนึ่งหัวได้ไหม
น่าจะได้นะ
แล้วทำยังไงถึงจะกลายเป็นบีทรูทอ่ะ
เราก็จะต้องปลูกไง
อ๋อจะต้องทำให้กลายเป็น อ้าวเดี๋ยว ทำไมกลายเป็นเลดไดไปล่ะ
นี่ไง มีเมล็ดพันธุ์อยู่นี่ต้องเป็นอันนี้
ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์งั้นเหรอ
ใช่เอาเขามาปลูกแล้ว
อ๋อถ้าเขาปลูกเองแบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อย
ไม่เป็นไรนะครับผมมีบีทรูทอย่างเยอะเลยเพราะฉะนั้น คุณเก็บเมล็ดพันธุ์ไปได้แล้วก็นำไปปลูกนะครับ
พี่ฝนนี่ปลา
มีปลาเหรอ
ใช่
โอ้ดีจังเลย
แล้วก็พี่ฝนพี่เอกมองเมื่อกี้พี่เอกมองเห็นลอร่า
ลอล่าเหรอ
อยู่แถวเนี้ย
จริงเหรอเราเจอลอล่าเหรอ
นั่นไง
ไหนอะ
นั่นไงลอร่า
จริงด้วยนั่นไงลอล่าเมียว
ดีจังเลย
ลอล่ากลายเป็นเพื่อนพวกเราแล้ว
นี่ไงได้ลอร่ามาเพิ่มเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมเหรอ
แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนอะ
เมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กก็บอกว่าเขาจะอยู่แถวนี้นี่นะ
จริงด้วยลองกลับไปหาปุ๊กปิ๊กดูดีกว่า
ปุ๊กปิ๊กเข้าไปไหนแล้ว
น่าจะอยู่ตรงนู้นนะ เพกวิ่งไม่ได้แล้วเพราะว่าพลังงานหมดนะ
เราอาจจะต้องมีปลามีปลาย่างแล้วก็กินปลาย่างก่อนเปล่า
ไปไหนกันมาเนี่ยทุกคน
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงฉันเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย
ปุ๊กปิ๊กฉันเจอลอล่าด้วย
เจอลอล่าด้วยเหรอ
ใช่ฉันเจอลอล่า
อ้าวหวัดดีจ้าลอล่า
เมียว
ลอล่าน่ารักจังเลยนะ
ดีจังเลยนะ
ว่าแต่ว่าเราจะไปไหนกันต่อละทุกคน
เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนกับว่าลอล่าเขาน่าจะหิวแล้วก็กินปลาเขาอิ่มแล้วล่ะ
เอ๊ะ เขากินปลาอิ่มไปแล้วเหรอเนี่ย มีปลาให้ปุ๊กปิ๊กอีกหรือเปล่าพี่ฝน
เมื่อกี้ให้ปุ๊กปิ๊กไปแล้วแต่ปุ๊กปิ๊กไม่กินอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กไม่กินปลางั้นเหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กไม่กินปลา
เราไม่มีปลาอีกสักตัวหนึ่งให้ปุ๊กปิ๊กเหรอเนี่ย
เมื่อกี้พี่ฝนให้ปุ๊กปิ๊กแล้วแต่ปุ๊กปิ๊กไม่ยอมกินอ่ะ
เหลือสักตัวหนึ่งไหม
หมด
หมดเลย
ใช่เดี๋ยวไปว่ายน้ำจับมาให้นะ
งั้นเดี๋ยวเราจับปลากันดีกว่า
มาเร็วเข้า
เพจก็หิวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนไปจับปลาให้ก็แล้วกัน
ตรงนั้นมีแม่น้ำเหรอ
ใช่มีแม่น้ำ
ถ้ามีแม่น้ำก็จับปลากันเลยดีกว่าพี่ฝน
ระวังจะหล่นลงไปนะ
งั้นทำโต๊ะคราฟตรงบริเวณนี้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ฝนจะว่ายน้ำลงไปจับปลาให้
แถวนี้มีม้าด้วยอ่ะ อยู่ไหนแล้ว
นี่ไงว่ายน้ำลงมาเจอปลาแล้ว
เจอปลาเหรอ
ใช่
ไหน
นี่ไงอย่างเยอะเลยได้แล้ว
ได้ปลามาแล้วเหรอพี่ฝน
ใช่ได้ปลามาแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็ นี่เลยน้ำปลาไปย่างนี่ปลาอยู่นี่ เอาหล่นน้ำไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจับปลาไปก่อนพี่เอกรู้แล้วว่าจะทำอะไรดี
ทำอะไรเหรอ
พี่เอกจะทำโต๊ะคราฟตรงนี้
ทำโต๊ะคาบก่อนนะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้นำโต๊ะคราฟมาด้วย จากนั้นก็นำโต๊ะคราฟมาวางตรงนี้
เจอปลาอย่างเยอะเลย
แล้วก็ทำเตาตรงนี้
ทำเตาไว้ได้เลย
ทำเตา เดี๋ยวก่อน เราสามารถทำเตาแบบอื่นได้นี่นา
เตาแบบไหนเหรอ
เตาฟืนอะ
พี่ฝนเจอคุณซอมบี้อยู่ใต้น้ำด้วย
ถ้าเตานี้เราจะต้องสร้างเตานี้ขึ้นมาก่อนหนึ่งอัน จากนั้นเราก็ทำแบบนี้เข้าไป แล้วเราก็จะได้เตาแบบใหม่มาเป็นเตาสโมเกอร์
ได้เตาแบบใหม่เหรอ
ใช่แล้ว แล้วพี่เอกก็นำไม้ไปวางข้างล่าง ย่างปลาได้แล้วพี่ฝน อยู่ไหนอะ
นี่ไงกำลังจะหาปลาให้
อยู่ไหน
อยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำเนี่ยนะ
ใช่แป๊บนึง ได้ปลามาสี่ตัวแล้ว
ได้ปลามาสี่ตัวพี่เอกมีกระดูกอยู่ทั้งหมดห้า
มาแล้วมาแล้วนำปลามาให้แล้ว
อยู่ไหนอะ ทางนี้เลยพี่ฝน
มาแล้ว
ลอล่าก็มา ลอล่าลงไปช่วยจับปลาเหรอ
ใช่ลอล่าลงมาช่วยจับปลา นี่ไงปลาเต็มไปหมดเลย
ดีจังเลยนะ แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วปุ๊กปิ๊ก
นำปลาไปย่างก่อนเร็วเข้า
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันจะเอาปลาไปย่าง นายอยู่ไหนเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายจะต้องกินปลาก่อนนะ
ฉันอยู่นี่ไง อ่ะ อร่อยจังเลยนะ
ดีจังเลยนะคราวนี้ปุ๊กปิ๊กกับลอล่าก็จะกินปลาอิ่มแล้วล่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่ฝน
ข้างล่างมีซอมบี้อย่างเยอะเลย
ลงไปทำไมอ่ะ
มาจับปลาเพิ่ม
เดี๋ยวเพกย่างปลาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ซอมบี้เยอะมากเลย
อืม รู้อะไรแล้วตอนนี้พี่เอกจะต้องทำบ้านอยู่ตรงนี้ไปก่อน
ลอล่าเร็วเข้าซอมบี้ตามมา
เราจะต้องสร้างบ้านตรงนี้ไปก่อนนะพี่ฝนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรายังกลับบ้านเลยไม่ได้ พี่เอกคิดว่าเราน่าจะหาของจากตรงนี้ มาช่วยในการสร้างบ้านของเราตรงนู้นเพิ่มเติมได้นะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนตัดต้นไม้ แป๊บหนึ่งแล้วก็จะปลูกใหม่ทำเป็นคบเพลิงก่อนก็แล้วกันนะ
สร้างบ้านง่ายๆขึ้นมาก่อนแล้วกันทุกคนแบบนี้ นี่แล้วก็ต่อแบบนี้ลงไป เรียบร้อย จากนั้นเราก็ อืม ใช้อะไรดีนะ อ้าว มีก้อนหินอยู่ด้วยนี่นา แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะทำประตูก่อนหนึ่งบาน
มีประตูด้วยเหรอ
ต้องมีประตูก่อนหนึ่งบาน แล้วก็นำประตูมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ด้านบน ด้านบนก็โล่งๆไว้แบบนั้นก็ได้ แล้วก็ต่อแบบนี้ลงมา ตก ตกลงมาตรงพื้น แต่ไม่เป็นไร
นี่พี่ฝนได้ไม้แล้ว
เป็นไงมั่ง
ไม้
ได้ไม้มาเหรอ
ใช่
ไปตัดไม้มาเหรอ
ใช่ไปตัดไม้มา
นี่ บ้านก็จะเป็นทรงนี้ไปก่อน แต่ว่าเราไม่มีขนแกะ เดี๋ยวไปตัดเพิ่มได้ ไม้เพกหมด
เดี๋ยวพี่ฝนไปตัดไม้มาให้ก็แล้วกัน
ได้เลยพี่ฝน โอ้ยังมีอยู่นี่นะ เพกทำมาต้องหกสิบสี่ชุด เพราะฉะนั้นตรงนี้เพิ่มเติมได้ แล้วเราก็ต่อแบบนี้ลงไป จะเป็นบ้านแบบชั่วคราวไปก่อนนะทุกคนนะ ตรงนี้
บ้านริมแม่น้ำ
เป็นบ้านริมแม่น้ำแบบชั่วคราวไปก่อน เอาละ เป็นแค่ที่พักอาศัยชั่วคราว ปิดตรงนี้ลงไป ใส่บล็อกตรงนี้ แล้วก็ แต่ว่าเราไม่มีเตียงนอนที่ฝน
ไม่มีเตียงนอนเหรอนี่พี่ฝนมีไม้นี่
อื
ลงมาเก็บไม้ก่อน
ม ไม้เหรอ อยู่ไหนเนี่ย
วางไว้ข้างหน้าแล้ว
อ๋อ มาโยนไว้นี่ ดีจังเลย ก่อนจะมืดพี่เอกก็ต้องปักเทียนไว้ตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ฝนปลูกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลูกอะไรอะ
บีทรูทก่อน
ปลูกบีทรูทก่อนเนาะ
ใช่ปลูกบีทรูทแล้วก็ปลูกข้าวเผื่อไว้เราจะได้กินข้าว
เอาละ เราจะปักไว้รอบๆนี่ก่อน เป็นบ้านพักตากอากาศชั่วคราวนะทุกคนนะ จากนั้นเราก็มาที่นี่ แล้วก็ติดไฟเข้าไป แล้วก็ติดตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เพจก็ทำเป็น ไม้ธรรมดาแบบนี้
มีมันฝรั่งด้วย
มีมันฝรั่งด้วยเหรอ
ใช่
ก็ดีนะ
ได้มันฝรั่งมาตอนไหน
น่าจะได้ตอนไปจัดการคุณซอมบี้พี่ฝน
จริงเหรอ
เพจได้ปลามาแล้ว
พี่ฝนปลูกมันฝรั่งแล้วเรียบร้อย
ขอกินปลาก่อนนะ เพราะว่าเพจไม่มีพลังงานอะไรเลย
แต่ว่าตอนนี้ซอมบี้ที่เขาอยู่ใต้น้ำเนี่ยเขาอยู่ใกล้บ้านเราเกินไปพี่ฝนจัดการก่อนก็แล้วกัน
ก็ได้พี่ฝนระวังตัวด้วยนะ แล้วก็สิ่งที่เพจต้องการก็คือรั้ว จะทำรั้วจากตรงนี้ได้ยังไงดีนะ รั้วก็จะต้องใช้ ใช้ไม้สติ๊กวางแบบนี้
นี่ไงคุณแก่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ย
คุณแกะอยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่อยู่นี่ไงอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยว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 เพจออกไป ใจเย็นนะ มีรั้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ อัน วางรั้วไว้ก่อน เราก็จะได้ปลอดภัยในคืนนี้กัน โอเค ตรงนี้เป็นช่องว่างเอาไว้อย่างนี้ เผื่อไว้ดู เวลาคุณซอมบี้มาจะได้มองเห็น นี่ ตกแต่งด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ตกแต่งบ้าน
ตกแต่งบ้านด้วยเหรอ
ใช่ มีต้นซากุระ
อืม ตอนนี้พี่เอกมีกรรไกรมาด้วย เดี๋ยวพี่เอกจะไปขอขนคุณแกะตรงนู้นเพื่อเอามาทำเตียงตรงนี้ก่อนนะ จำได้ว่ามีคุณแกะอยู่ตรงนี้ประมาณ
มีเยอะอยู่เหมือนกัน
สามคนด้วยกัน หรือว่าเราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้เลย
ย้ายบ้านเหรอ
ใช่ อยู่ใกล้กับ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านแบบนี้เราสามารถมาแลกของสินค้าได้ด้วย แถมปกป้องคนในหมู่บ้านได้ด้วยนะ
จริงด้วยนะ
แล้วก็มีแหล่งน้ำมีอาหารสมบูรณ์ด้วยนะ นี่อะไรอ่ะ ตรงนี้เขาปลูกแครอทด้วยพี่ฝน
มีแครอทเหรอ
มีทุกอย่างเลยอ่ะ
แล้วเราจะแลกเปลี่ยนยังไงอ่ะ
เราขอยืมเขาก่อนก็ได้
ขอยืมเหรอ
ปลูกเสร็จแล้วก็มาทดแทน แถมมีคุณโกเลมมาคอยป้องกันให้เราด้วย
ก็ดีเหมือนกัน
นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ข้างล่างมีแร่ด้วย มีที่ขุดแร่ด้วย
มีที่ขุดแร่เหรอ
นี่ไง มีครบเลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เพียกเดินมาดูในหมู่บ้านนี่ไง
เดินมาดูในหมู่บ้านเหรอ
อืม เจอคุณแกะแล้วด้วย กำลังจะเย็นแล้วพี่ฝนทำไงดี
มืดแล้ว
มืดแล้วอย่างนี้ก็จะอันตรายนะ เขาเข้าบ้านกันแล้วด้วย
ใช่ ตอนนี้เขาเข้าบ้านกันหมดแล้ว
ขอยืมหน่อยนะครับคุณแกะ
ดูท่าทางแล้วคุณโกเลมที่นี่เขาน่าจะเหนื่อยนะ
อ้าวคุณแกะหลุดออกมาแล้วพี่ฝนทำไงดี
ต้องพาเขาเข้าบ้าน
เดี๋ยวค่อยพาเขาเข้าบ้านเรากลับไปที่บ้านเราก่อนดีไหม คุณแกะไม่มีเลยตรงนี้พี่ฝน
เราไม่มีฟางข้าว
เราไม่มีฟางข้าว เมื่อกี้พี่เอกยังเห็นคุณแกะอยู่เต็มไปหมดเลย
เขาหายไปไหนอ่ะ
เขาหายไปแล้วอ่ะนี่นี่นี่เขาอยู่ตรงนี้ พี่เอกมีขนแกะอยู่ทั้งหมดสองชิ้น
เมื่อกี้นี่แหละ
ต้องการ ต้องการขนแกะเพิ่มอีก
ที่เขาออกมาคุณคนนี้แหละ
แล้วมีห้าชิ้นแล้วขาดอีกหนึ่งชิ้นเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเขาก็งอก
เดี๋ยวเขาก็งอกแต่ว่าตอนนี้เขาไม่งอกแล้วมันกำลังมืดแล้ว monster ก็เกิดแล้วด้วย
นั่นไงมี creeper มาแล้ว
creeper ไม่เป็นไรแต่อย่ามีซอมบี้อยู่แถวนี้แล้วกันนะ
ต้องสั่นกระดิ่งก่อน
สั่นกระดิ่งทำไมอ่ะ
บอกให้เขาเข้าบ้าน
เขาจะเข้าบ้านหรือเขาจะออกมา
เขาเข้าบ้าน
เขาเข้าบ้านแล้วเหรอ
นั่นนั่นนั่นนี่ต้องช่วยเขาแล้ว
อยู่ไหน
นี่
พี่เอกมองไม่เห็น
เขาเข้าบ้านไปแล้ว
เขาเข้าบ้านแล้วใช่เปล่า
ใช่ แต่ซอมบี้อยู่หน้าบ้านเพราะฉะนั้นต้องจัดการให้เขาหน่อย
แล้วก็จัดการซอมบี้แถวนี้เลย
นี่ไง
นี่คืออะไรนี่คือตลาดเหรอโอ้โห ตกใจหมดเลย
มี monster มี skeleton มีนี่ด้วยระวังระเบิด
Creeper โอ้โห
ข้างหลังข้างหลัง
เต็มหน้าเลยพี่ฝน
ข้างหลัง ข้างหลัง
ข้างหลังก็มี creeper ทำไงดี แย่แล้ว พี่เอกว่าเรากลับไปที่บ้านของเราดีกว่านะ
กลับไปที่บ้านเหรอ
อืมพี่เอกต้องการขนแกะอีกแค่หนึ่งบล็อกเท่านั้นเอง
แย่แล้ว creeper เข้ามาในหมู่บ้าน
ต้องกันหมู่บ้านนี้แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นายช่วยพวกเราไว้ได้เยอะเลย
ก็แหงอยู่แล้วเดี๋ยวฉันไล่พวกนี้ให้เอง นี่แน่นี่แน่ อืมจัดการได้แล้วพี่ฝน
จัดการได้แล้วแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย
รอฉันแป๊บหนึ่งก็ได้เดี๋ยวฉันวิ่งมาก็เจอแล้ว ได้ครบแล้ว พี่ฝนเรารีบกลับไปที่บ้านเรากันเถอะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ คุณชาวบ้านคนนี้เขาน่าจะเดือดร้อนหรือเปล่า
เขาเป็นไร
เมื่อกี้มี monster มา
แล้วเขาอยู่ไหน monster
เขาอยู่ในบ้านกันหมดแล้ว
อยู่ในบ้านเลยเหรอ
ใช่เขาอยู่ในบ้านแล้ว
เราก็ควรกลับบ้านนะพี่ฝนนะ
กลับบ้านเหรอ กลับบ้านก็กลับ
แล้วก็ ตลาดเขาพังเลยเมื่อกี้เจอคุณ creeper ระวังหล่นระวังหล่น
เดี๋ยวต้องซ่อมให้เขา
เดี๋ยวค่อยมาซ่อมแล้วกัน ระวังข้างหลังมาเต็มเลย แย่แล้ว
หน้าบ้านก็เยอะ
ทำไม ทำไมอยู่กันเยอะขนาดนี้ เยอะมากทำไงดี
แต่ตอนนี้พี่ฝนไม่ได้การแล้ว พี่ฝนกำลังจะไปเกิดใหม่แล้ว
ไม่ได้แล้วพี่ฝนต้องอ้อมไปแล้วนะ อยู่ไหนเนี่ย
คุณชาวบ้านก็กลายเป็นซอมบี้แล้วแบบเนี้ย
แล้วพี่ฝนอยู่ไหน
กลับมาบ้านแล้ว
ไปตอนไหนเนี่ย
กลับมาก่อนแล้ว แย่แล้วไม่ได้การ
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
เข้าบ้านแล้ว เพราะว่า skeleton ตามมา
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเพจก็จะเข้าด้วย หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
เร็วเข้า
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำด่วน
ลอล่ากับปุ๊กปิ๊กกระโดดเข้ามา
ต้องทำด่วนแล้วเดี๋ยวก่อนนะเตียงนอนเฉพาะกิจ นี่ทำเตียงก่อนเลยหนึ่งสอง
เขาอยู่เต็มบ้านเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ แย่แล้วเขายิงมาทางนี้
ยิงได้ด้วยเหรอ
นี่ไงเขาเข้ามาทางนี้
ทางไหนอะ
ทางช่องเนี่ย
เดี๋ยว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 พี่เอกจะปิดช่องนี้ให้นะ ปุ๊กปิ๊กเข้ามา
ปุ๊กปิ๊กนายเข้ามาในบ้านก่อนเร็ว
ปุ๊กปิ๊กไม่เข้างั้นไม่เป็นไร ยังไงปุ๊กปิ๊กก็ปลอดภัยอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนตรงนี้ที่นอนของพี่เอกพี่ฝนหลบหน่อย
หลบแล้วนี่ไง
ตรง ตรงนี้ที่นอนของพี่ฝน
นอน
นอน
หลับ
ดีจัง พรุ่งนี้เจอกันใหม่
มาแล้วเช้า
เช้าแล้วข้างนอกปลอดภัยหรือเปล่า
เช้าพอดี
เช้าพอดี ปลอดภัยแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนออกไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ติดประตู
ติด ติดประตูได้ไง
เขาเรียกว่าอะไรนะติดหลังคา
ทุบหลังคาข้างบนออกก่อน
อ่าทุบหลังคาก่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่าติดหลังคา
เอามีเพื่อนมาพี่ฝน
ใครมา
นั่นอยู่ข้างหน้า
เอาคุณแกะมา
เอาซอมบี้เขาลงน้ำอ่ะ
อ่ะโอ้โห
ระวัง ไม่ทัน เจอพอดีเลย เป็นไงมั่งอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า หันขวา
เขามาแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่
มาเลย
มาแล้วมาพอดี
ดีนะที่เซฟไว้ตรงนี้พอดี วันนี้ก็ น่าจะประสบความสำเร็จแล้วนะพี่ฝน
ประสบความสำเร็จยังไงอ่ะ
เราประสบความสำเร็จเพราะว่า
พี่ฝนไปเกิดใหม่เหรอ
ไม่ใช่พี่ฝนไปเกิดใหม่ แต่เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้แล้ว และที่สำคัญคือเราได้ลอร่ากับปุ๊กปิ๊กมาเป็นเพื่อน เราได้บ้านหลังน้อยมาใหม่ด้วยนะเนี่ย
เราได้บ้านได้บ้านพักมาใหม่
ใช่ เราได้บ้านพักมาใหม่นะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะว่าพวกเราจะอยู่รอดปลอดภัยดีหรือเปล่า
ใช่ วันนี้พี่เอกพี่ฝนลอร่าแล้วก็ปุ๊กปิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุย